Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง porjai family วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมารีวิวตุ๊กตาเอลซ่านั่นเองนะคะ
นี่เอลซ่านี่มันมีความแตกต่างยังไงกับเอลซ่าที่เราซื้อตุ๊กตาปกติคะ
ให้จิจิดูแป๊บนึงนะคะ
มันเป็นเล่มหนังสือใช่ไหมคะ ตรงกล่องมันเหมือนเป็นเล่มหนังสือไว้เปิดเป็นคอลเลกชันใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งเปิดค่ะ ใช่ค่ะ
นี
มันจะมี่ชุดของซีซั่น1แล้วก็มีชุดของซีซั่น2ด้วยนะคะ ว้าว มันก็จะมีด้านหลังให้ดูว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีทั้งซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2นะคะ เอลซ่าจะอยู่แถวคือจะมีทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองนะคะ ก็จะมีอันนาแล้วก็
เอลซ่า
มี 2 ตัวนะคะ ไม่ได้มีทุกตัวเนาะ ก็ไม่มีโอลาฟ แล้วก็ใครก็ไม่รู้นะคะพอจะจำไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็มีหลายคนนะคะ อันนี้นะคะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นของซีซั่น2นะคะ Frozen ซีซั่น2นะคะ หรือว่า Frozen 2นั่นเองนะคะ แต่ว่าหม่าม้าเนี่ยซื้อมาตอนที่มันเพิ่งขายออกมาใหม่ๆ เพิ่งเอลซ่าเนี่ยเพิ่งออกมาแรกๆใช่ไหม
ใช่มันหมาม่าเห็นเป็นคอลเลกชันแปลกๆ เหมือนเป็นเปิดแบบเป็นหนังสือให้เราเก็บสะสมไง เดี๋ยวเราลองดูข้างในกันดีกว่า ให้น้องช่วยถือเปิดดูข้างในดีกว่าเนาะ
นี่นะคะ
โอเค
เปิดกันเล ย นี่นะคะพอเปิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบหนังสือ
เดี๋ยวมาขออนุญาตถ่ายให้ชัดๆนะคะ
นะคะ
เห็นไหมคะ เปิดออกมาแล้ว มีตุ๊กตาทั้งหมด6ตัว
นี่นะคะเขาตัวเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนว่าบวก3นะคะ เพราะว่าบวก3เนี่ยคือแบบว่า ตัวสมมติว่า เอลซ่านะคะ มีทั้งหมดสมมติว่าเอลซ่า กับอันนานะคะมีทั้งหมด3ตัวเขาก็บวก3เข้าไปเนาะมันแล้วเอลซ่าก็มี3ตัว อันนาก็มี3ตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าตัวไหนบ้างที่เป็นซีซั่น1ตัวไหนบ้างที่เป็นซีซั่น 2นะคะอ่ะพูดบ้างค่ะครับเดี๋ยว
เอาพอเฟิร์นลุกขึ้นนั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวให้พอเฟิร์นเริ่มเปิดทีละตัวเลยนะคะพอใจให้น้องหยิบออกมาให้ทีละตัวเลือกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเรามาให้น้องดูกันก่อนว่าน้องชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ
โอเค
อ่ะเลือกกันก่อนเลย
พอเฟิร์นชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวนี้ที่สุดเหรอคะชอบชุดนี้ที่สุดเหรอเราจะมาหยิบชุดที่เพื่อนชอบมากที่สุด
ไหนขอดูตัวที่พอเฟิร์นชอบที่สุดนะคะพอเฟิร์นหยิบออกมาให้ดูหน่อยค่ะนี
อ่ะเพื่อนหยิบ นะเพื่อนหยิบออกมาก่อน
ขอเปิด่เลยนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ใจนะคะชอบ พอใจเนี่ยชอบชุดของอันนานะคะ แต่ว่า
ไหนพอใจเอาออกมาให้มาดูหน่อยค่ะ
ถ้าสวยหน้าตาสวยเนี่ยพอใจเนี่ยให้เอลซ่าไปเลยนะว่าเขาจะมีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะเขาก็บอกว่า
เข้าไปข้างในค่ะ
อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยว พอใจให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนมานั่งดีๆค่ะ นี่นะคะก็เหมือนกับว่าเขาจะมีกิจกรรมให้ทำตรงข้างๆด้วยนะคะ
เปิดเอง
นี่ เห็นไหมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า
เห็นค่ะ
หัวขยับด้วยนะคะ
เป็นการ์ดนะคะให้ทำนะคะเราก็จะมาแกะออกมากันเลยค่ะ
พอเพื่อนเข้าไปใกล้ๆติดๆหน่อยค่ะพอเพื่อนไหนหัวขยับได้ด้วยเหรอคะไหนดูสิ อ๋อ
นี่ค่ะ ไหนไม่ได้มาเพิ่นเดี๋ยวหัวหลุดนะคะ ผมมันก็แหว่งๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ นี่เห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
แหว่งๆแล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดได้นะคะ
ก็แกะชุดออกค่ะ
แกะได้ด้วยเหรอคะ
แกะได้ค่ะ นี่นะคะพอจะชอบชุดนี้นะคะเอลซ่า
แกะเลยนะคะ
อะไรว่าขอดูชุดใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
นี
แกะแล้วค่ะ
่ โอเค ตุ๊กตาไม่หันหน้าหามาม่าตุ๊กตาหันตูดให้เอ้ยน่ารักนะคะ
แกะแล้วค่ะ
ไม่ต้องแกะชุดค่ะ
เอาแกะให้ครบ6ตัวแล้วค่ะเราจะมาดูเรียงกันนะคะ
แกะทำไมพ่อเพื่อนขา
พ่อเพื่อนคะเอาตุ๊กตาออกมาเรียงกันให้เอามาดูหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องจะเละนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่กล่องแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาแกะออกทีเดียวกันเลย6ตัวนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แกะออกมากันหมดแล้วยัง
หมดแล้ว
นี่หมด6ตัวนั่นเองนะคะ เราจะมารีวิวแต่ละตัวกันเลยนะคะ ว่าเป็นคอลเลคชันอะไรบ้าง เป็นซีซั่นอะไรบ้าง ชุดเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกกันเล
ให้น้องแกะให้ค่ะ
ย
แล้วพอใจรีวิวนะคะ
ตัวแรกนี่นะคะ ให้น้องแกะกันเลยค่ะ เป็นเอลซ่านะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นชุดของซีซั่นอะไรนะคะ กล่องนะคะก็ใช้แล้วก็
แกะออกมาแล้วค่ะ
ไหนคะ
ค่ะ
นี่ข้างในกล่องก็จะประมาณ
จีจี้รีวิวเลยค่ะอันนี้เป็นเอลซ่าซีซั่นไหนคะ
นี้นะคะ อ่ะเรามาค่ะเพื่อนเอาให้จีดูสิคะ อ่ะเอาวางกล่องไว้ตรงนี้เลยค่ะ กล่องนะคะก็จะคล้าย
เล่นแล้วก็เก็บต่อได้ใช่ไหมคะใส่กล่องให้เรียบร้อย
ได้แล้วก็เก็บต่อได้ค่ะ
โอเคไหนรีวิวชุดให้วาดูหน่อยเอลซ่าซีซั่นไหน
อันนี้นะคะเป็นเอลซ่าซีซั่นอะไรคะถ้าเพื่อนทาย อะไรคะซีซั่นอะไรคะ มี1กับ2
ดูใกล้ๆซีซั่นไหนครับ
ซีซั่นอะไร
ซ่อนเอลซ่า
ซีซั่นเอลซ่า
ซีซั่นไหน
แม่จ้า
ซีซั่นอะไรคะ
หนึ่งหรือสองคะ
เอาอันเดียว
เอาอันเดียวสองหรือหนึ่ง
อันนี้นะคะเฉลยคำตอบนะคะ เป็นซีซั่น2นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นซีซั่น2เนาะในฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ
ชุดเป็นสีฟ้าม่วงใช่ไหมคะ
สีฟ้าม่วงๆนะคะ
โอเค
ตัวนี้สวยมากๆเลยเนาะ ตัวต่อไปให้เพื่อนแกะกันเลยค่ะ
ตัวต่อไป
พอใจนะคะก็จะมาบอกนะคะว่าในเนี้ยในกล่องแต่ละกล่องเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะคะ ก็มีนะแต่ว่าก็อันนี้พอใจก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปทำอะไรนะคะ เขาก็จะเหมือนกับว่ามีกิจกรรมไว้ให้ทำตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังเหมือนกับว่าเขียนนะคะ หรือว่าวาดรูปประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ก็ประมาณนี้ แล้วก็ในแต่ละกล่องนะคะ ก็จะมีเขียนคำอวยพรด้วยนะคะ นี่
อืม
นะคะ แล้วก็ตรงหัวกล่องก็จะมีบวก3นะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นของซีซั่น
ด้านสอง
เก่งจังเล
ถูกต้องนะคะ
ย
อันนี้นะคะเป็นซีซั่น2นะคะ ตอนอันนี้รู้สึกจะเป็นชุดตอนที่เอลซ่าเนี่ยอยู่ที่ ป่าอยู่ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ที่พระราชวังนะคะ น่าจะเป็นชุดนี้หรือว่าชุดนอนนั่นเองเนาะ อันนี้พอจะก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นของซีซั่น2นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ แกะได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะรวมทั้งซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นซีซั่นอะไรคะเพิร์น
ด้านสอง
ผิดนะคะ
อามา ชวนหนูอ่ะ
อ้าวหมาไม่รู้อะค่ะลูก
อันนี้นะคะคือซีซั่น1นะคะ คือตอนที่เอลซ่าเด็กๆเราใส่ชุดนี้เล่นตอน
เล่นหิมะเหรอ
ใช่ค่ะเล่นหิมะกับอันนานั่นเองเนาะ
พอเวิร์นจำได้ไหมคะตอนเอลซ่าเล่นหิมะ
อันนั้นตอนอันนากับเอลซ่าตอนเด็กๆนะคะ ที่เล่นหิมะกันเนาะ
อ๋อ
ของซีซั่น2นั่นเอง
อ่ะไหนบอกซีซั่นหนึ่ง
ของซีซั่น1ใช่
ทบทวนเอเด
ของซีซั่น1นั่นเองนะคะโอเคค่ะวางเลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตของอันนานั่นเองนะคะ
อ่า เราจบเซตของเอลซ่าแล้วเซตของแอนนา
อ่ะอันนานะคะก็จะมีชุดที่ หลากหลายสี เพราะว่าส่วนมากเอลซ่าเนี่ยก็จะมีสีม่วงกับสีฟ้าส่วนใหญ่นะคะ ก็
แอนนามีสีอะไรด้วยคะลูก
อันนาเนี่ยมีหลากหลายสีมาก
สีอะไรคะที่ว่าเวิร์นถืออยู่สีอะไรลูกพะเวิร์น
เขียว
นะคะเอลซ่าเนี่ยเอลซ่ากับอันนานะคะจะมีความแตกต่างนะคะ อันนาเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะตรงนี้นะมามาจุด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 ตรงแก้มอะ
เขาจะมีอะไรนะกะ
กะ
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 มีกะที่หน้า
เขาเรียกกะกะกะ
มีกะนะคะ ของอันนาเนี่ยจะไว้ผมม้า แล้วก็ผมสีทองแดงใช่ไหม
อือหือสีแดงสีแดงแดง
สีทองแดง แดงน้ำตาลน้ำตาลคือตอนหัดผมเปียนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หนังยางก็เป็นหนังยางธรรมดานะคะ หนังยางทั่วไปหนังยางธรรมดา ส่วนกล่องเนี่ยก็เหมือนกับเอลซ่าเลยนะคะ ทุกกล่องจะเหมือนกันค่ะเพิ่นแกะกล่องนี้เลยค่ะ
ไอค่ะตัวนี้แอนนาหัวฟูค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ มันคือสไตล์ค่ะ ผมลอนๆผมว่ามันยุ่งไปหน่อย
อืม
เขาอาจจะแพ็คมาแล้วมันเขย่าเขย่าตอนแรกมันก็น่าจะลอนสวยอยู่เนาะแต่ มันน่าจะเละเนาะเพราะว่ามันอยู่ในกล่องนานนะคะอันนี้นะคะ พอใจเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าเป็นของซีซั่น1หรือซีซั่น2นะคะ แต่ว่าอย่าพึ่งค่ะ <laughs> แต่ว่าเรามาให้น้องทากันเลยค่ะ
พอเฟิร์นถ่ายครับชีจะเริ่ม
นี่คืออะไรคะ
ผมมาก็ไม่รู้
เอาจริงเหรอ
พอเพื่อนไทยแล้ว
แล้วทำไมตัวนี้มาดูอะ
มาจำได้ว่าเสื้อสีเขียวมันซีซั่นแรก
ไม่บอกอาทายมา
อ่ะพอเพื่อนซีซั่นไหนคะ
ถ้าเกิดว่าถ้าบอกผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
หรือเพื่อนๆคนไหนรู้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่านี่พอใจกูไม่ได้ดูบ่อยๆ
ไม่รู้เดี๋ยวเรากลับไปย้อนดูแล้วเรามาตอบคำถามเองก็ได้ค่ะ
ให้น้องไทยเองสิคะ อ้าวพอเพิ่น สองนะคะถูกต้อง
เอามาใช่มึงเอาไว้กูจะทำเอง
นะคะ เป็นซีซั่น 2 ไม่ใช่ค่ะซีซั่น1ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ซีซั่น1นั่นเองนะคะ
เอาจีจีรู้ได้ไงว่าซีซั่นหนึ่ง
เพราะว่าชุดอะมันคล้ายๆฉากที่ตอนที่อันนาตามหาเอลซ่านะคะในซีซั่น
อ๋อเหรอ
1ที่ลงไปในน้ำแข็งแล้วก็ชุดก็แข็งนะคะ ก็น่าจะเป็นฉากนู้นเนาะเป็นซีซั่น1ถ้าเกิดคือตัวนี้พอใจไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นซีซั่น1หรือซีซั่น2นะคะแต่ว่าถ้าที่ดูมาเนี่ยคือซีซั่น1เนาะแต่ว่าตอบผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ๋อ
ซีซั่น
และเราก็ถึงตัวสุดท้า
ตอนนี้น่าจะรู้กันนะคะว่าอันนี้หมาไม่ต้องบอกน้องน่าจะรู้นะคะ
ย
ยังค่ะยังไม่บอกรอแกะออกมาก่อน
แกะออกมาก่อน สวยจังเลย อุ้ย แอนนาม้วนผมขึ้นไปข้างบน
คือ เอลซ่าเนี่ยผมทรงเดียวกันแต่อันนาทรง
แอนนาหลายทรงมาก
หลายทรงคือแบบแต่ละตัวทรงไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าหน้าม้า สองตัวนี้คือสวยแต่ดูหน้าม้าตัวนี้ เละเลยนะคะ ตัวนี้เป็นซีซั่น
สอง
2นะคะ ซีซั่น 2ถูกค่ะ
ถูกไหมคะ
เราจะ
ตัวมันดูอ้วนๆ
อุ้ย จีจีเปิดพุงแอนนาดู
เป็นในฉาก ตอนเปิด ตอนโตของเอลซ่าและอันนานะคะเป็นต
อื ม
อนเป็นฉากแรกเลยที่เปิดมาแล้วอันนากับเอลซ่าโตแล้วนะคะก็คือฉาก ฤดูใบไม้ผลินะคะตอนที่ฤดูใบไม้ผลินะ
อืม
นี่นะคะก็คือซีซั่น2 นั่นเอง
ปวดพุง ตีดูนี่
ส่วนมากในซีซั่น2นะคะก็จะเป็น
ตีดูนี่ตีดูนี่
ฤดูใบไม้ผลินะคะ
ปวดพุง
โอเคค่ะแล้วเราก็จะมาเล่ากันนะคะว่าเอลซ่ากับอันนานะคะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างมีรูปร่างที่แตกต่างยังไงบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พะเพลินช่วยเล่ารายละเอียดนิดนึงเนาะน้องอาจจะไม่รู้บางอย่างนะคะอ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ พะเพลินคิดว่าสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่าตัวไหนสวยคะ ได้ไหม พอเพลินนะคะคิดว่าอันนาตัวนี้สวยกว่าตัวนี้นะคะเป็นความคิดเห็นของส่วนเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ พอใจนะคะเห็นว่าตัวนี้ สวยค่ะความแตกต่างของตัวนี้นะคะก็คือสีผมไม่เหมือนกันนะคะอันนาเนี่ยจะเป็นผมสีทองแดงน้ำออกน้ำตาลน้ำตาล เนาะ
สีแดง
ใช่สีแดงค่ะแล้วก็มีกะแต่เอลซ่าเนี่ยหน้าเนียนขาว ขาวมากเลยเนาะก็รู้สึกว่าสีเนี่ยสีผิวเนี่ย อันนาเนี่ยจะ สีผิวยังไงนะ
เหลือง
เหลืองใช่สี
เอลซ่าสีชมพู สีขาวอมชมพู
ใช่ค่ะ สีเนื้ออมชมพูนิดนึง
หนาวค่ะทุกคน
เออเล่นการแสดงละครของเอแอนนากับเอลซ่ากันดีกว่า
ไปกันเล
นะ
ย พี่เอลซ่าตื่นได้แล้วค่ะ อันนาเองนะ
ฉัน
ไปเล่นหิมะกันไหม
โอเค
ไปกันเถอะ
บายบายเพื่อนๆก่อนแล้วหันหน้ามาแล้ว
บ๊ายบา ย ไปเล่นก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไปด้วยสิ
ไปด้วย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 ไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้ว ตึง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 
ฉันชื่ออันนาเองนะ
แอนนาก็หันหน้ามาให้คนผู้ชมดูหน่อยสิครับ แอนนาไม่หันหน้ามาเลยครับนะแอนนาหันหน้ามาแล้ว แล้วคนที่ตัวขาวๆคือใครครับ
สวัสดีฉันเอลซ่าเองนะ
โอ
สวัสดีค่ะฉันชื่อแอนนาค่ะ
้ อ๋อแล้วเธอสองคนจะไปไหนคะ
ฉันจะเข้าไปที่พระราชวัง
ไป ขอไปด้วย
ทำไมเอลซ่าตัวสูงจังเลยแอนนาตัวเตี้ยไปเลย
<laughs> ฉันเป็นพี่ของอันนาฉันก็ต้องตัวสูงของ
คุณเป็นเจ้าหญิงเหรอครับ
ฉันเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ
แห่ง
อ้าวแอนนาล้มไปแล้ว
น้ำแข็ง ฉันเป็นเจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งส่วนอันนาล่ะ
แอนนาเป็นมนุษย์ธรรมดา แอนนามีพลังไหม
มีจ้า
มีพลังเหมือนกันเหรอ
มีพลังอะไรเหรอ
มีพลังวิ่งเร็ว
พลังคิด อ๋อพลังวิ่งเลย
ไหนวิ่งเร็วสิ เอ้ยฤดูใบไม้ผลินี่ดีจังเลยนะโอลาฟว่าไหม อ้าว โอลาฟไปไหนแล้วเนี่ย
โอลาไปวิ่งเล่นแล้ว
เอ้านั้นให้พี่เอลซ่ามานั่งเล่นด้วยดีกว่าพี่เอลซ่าพี่เอลซ่า
อ้าว พี่เอลซ่ามาแล้ว
อะไร
สวัสดีน้องหรือยังคะพี่เอลซ่า
สวัสดีจ้า
พี่เอลซ่ามานั่งข้างๆหนูสิแล้วดูใบไม้ผลินี่ แล้วดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศร้อนเย็นสบายนะ
ได้ค่ะ
อ่ และแล้วแอนนากับเอลซ่าก็นั่งด้วยกัน อ้าว
ลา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 
แต่ละ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บายบาย
เรานะคะก็ได้รีวิวเอลซ่ากับอันนาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็แสดงอะไรคะ
ถุงนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนกับตุ๊กตาเอลซ่าอันนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หูแก้วจะแตกและอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ และพวกเรานะคะจะมารีวิวของต่างๆ หรือว่าของเล่นต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย